วัดเอวนะคะ ตัวนี้วัดจากซ้ายไปขวานะคะ ได้36 นิ้ว 18 นะคะ คือ 36 นิ้ว จากป้ายตรงนี้นะคะ ป้ายเห็นว่า W38 ตัวนี้หดไป2 นิ้วนะคะ การวัดจากเป้า
ว่าจะเป้าถึงปลายขา
วัดจากเป้าถึงปลายขานะคะ นี่กี่นิ้ว
31 นิ้วค่ะ
31 นิ้วค่ะ ซึ่งตัวนี้มีการแก้ปลายขาตำหนิไม่มีนะคะ เป้าเต็มนะ เป้าเต็มค่ะ
ให้ดูด้านในด้วยว่าแก้เอวหรือเปล่าหรือหด
ค่ะ ดูด้านในนะคะ ไม่มีการแก้เอวใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่มีร่องรอยเลย
ค่ะเกิดจากการหดตัวตามธรรมชาตินะคะ ส่วน